สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ วันนี้มาแนะนำชุดหัวเครื่องนะครับ หัว spare นะครับ มือสองขั้นเทพนะครับ ตัวนี้รหัส จี เอ็กซ์ สามสิบห้า Honda สี่ จังหวะนะครับ ตัวนี้ทำการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ ท่านไหนสนใจตัวนี้ทักได้เลยนะครับ แค่เอาไปยึดน็อตกกหาง สี่ ตัวใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้จะแถมชุดแฮนด์คันเร่งให้หนึ่งคู่นะครับ เดี๋ยวทางเราจะ test ทดสอบนะครับ ให้ชมให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ตัวแท้นะครับ รหัสเลขเครื่องตรงนะครับ ปั๊มตัวนูนนะครับ ตัวเครื่องยนต์ทำการยกเครื่องใหม่ทั้งหมด มือสองของเรายังนะครับ อย่างที่กราบเรียนไว้นะครับ คือมือสองที่ทำการตรวจเช็คและเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหายทิ้งนะครับ แล้วก็รับประกันสินค้า สาม เดือนนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ ดูว่าเครื่องสตาร์ทติดง่ายไหม มีควันไหมนะครับ นะ ตัวนี้ ทุกครั้งทุกตัวนะครับ เราจะทำคลิปแบบนี้นะครับ ท่านที่สั่งไว้นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ลงโพสต์ขายนะครับ ไม่เคย โพสต์ขายนะครับเพิ่งทำเสร็จแล้วก็ทำคลิปให้ชมนะครับ ตัวนี้ในราคา สามพันห้าร้อย บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ แถมชุดแฮนด์คันเร่งให้หนึ่งคู่นะครับ ในส่วนของลูกค้าที่สะดวกโอนเงินก่อนนะครับ สามพันสองร้อย บาทจบเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานยาวๆอีก สองถึงสาม ปีนะครับ ค่อยมาเจอกันนะครับ นะ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า อย่างสวยเลยนะครับ ตัวนี้ทักเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ